ครับประเด็นแรกก็จะมีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนะครับ ในวันอังคารที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็จะมีการหารืออยู่ สอง เรื่องสำคัญนะครับ คือเรื่องแรกก็คือเรื่องที่ทางพรรคเองก็ในสมัยปิดประชุมเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้สสได้ลงพื้นที่โดยไปรับฟังปัญหาประชาชน รวมถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน รวมถึงการที่ไปประสานโครงการต่างๆที่รัฐบาลได้ดำเนินการมาในช่วงเกือบสองปีนะครับ รวมถึงไปรับฟังถึงนโยบายที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนไปแล้ว แล้วก็เป็นนโยบายที่ทางพรรคได้หาเสียงไว้ว่ามีผลในทางปฏิบัติมีข้อบกพร่องหรือต้องแก้ไขอย่างไร ก็จะมีการคุยกัน รวมถึงเรื่องที่สองครับ ก็คือเรื่องของกรณีที่ทางพรรคเองได้จัดเวทีนะครับ เพื่อไทยเพื่ออนาคตประเทศไทย สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งผลสะท้อนที่ทางพรรคได้ลงไปในพื้นที่นะครับ คือเราเปิดเวทีพร้อมกับการให้สสรวมทั้งสมาชิกพรรคลงพื้นในพื้นที่ในบริเวณที่ในจังหวัดในกลุ่มจังหวัดที่มีการปราศัย ก็พบว่าประชาชนเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ และก็ให้กำลังใจทางพรรครวมถึงให้กำลังใจรัฐบาล โดยเฉพาะการชี้แจงพรบกู้เงิน สองล้านล้านเนี่ยก็ประชาชนก็เข้าใจว่าการกู้เงินเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการที่จะสร้างอนาคตให้กับประเทศไทย การปรับโครงสร้างพื้นฐานได้ด้านการคมนาคมขนส่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ได้รับการตอบรับ รวมถึงการบริหารจัดการน้ำโครงการ สามแสนห้าหมื่น ล้าน ประชาชนก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับ และก็จะเดินหน้าต่อไปที่จะเปิดเวทีในหลายจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะวันนี้ก็มีที่จังหวัดอุบลในเวลา ห้าโมงเย็น และหลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการสำรวจ และก็เดินไปเดินเดินทางไปปราศัยทุกเวทีนะครับ ที่เราจะเน้นนำความจริง และที่สำคัญจะไปในไปในพื้นที่ที่ทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็ได้เดินหน้าผ่าความจริงนะครับ ทั้งที่ความจริงเนี่ยมีอยู่แล้ว ก็ยังไปจัดเวทีผ่าความจริงจนเกิดมีปัญหาในหลายพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในจังหวัดพะเยาล่าสุดเนี่ยก็เราได้รับข้อมูลจากพื้นที่ว่ามีการกล่าวหาทั้งรัฐบาลรวมทั้งโจมตีรัฐบาลและตัวบุคคลนะครับ ซึ่งจะทำให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความเห็นขัดแย้ง ทางเพื่อไทยเองก็จะเดินหน้าไปลักษณะเปิดเวทีเพื่ออนาคตประเทศไทยให้เห็นความต่างว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านเปิดเวทีนั้นเป็นการเล่นการเมืองเพื่อดิสเครดิตทางรัฐบาลรวมทั้งพรรคเพื่อไทย แต่เพื่อไทยเองจะเน้น การทำความเข้าใจเพื่อ สร้างนโยบายในการสร้างประเทศนะครับ ขับเคลื่อนนโยบาย และที่สำคัญจะนำนโยบายในการที่จะนำไปปฏิบัติ รวมถึงสะท้อน ความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนเพื่อมาทำนโยบายในการปรับปรุงในในการที่พรรคเนี่ยเป็นแกนนำรัฐบาลสู่ปีที่สองปีที่สามต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าการขับเคลื่อนนโยบายรวมทั้ง การเสนอกฎหมาย ในการที่จะมุ่งให้ประเทศนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยเฉพาะการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย อันนี้ก็จะเป็นการ ชี้แจงให้ประชาชนทราบ เพื่อเป็นการให้การนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตของลูกหลานมากกว่าการที่จะมา กล่าวหากัน นะครับ และก็ที่สำคัญก็จะ มุ่งการขับเคลื่อน ให้เกิดความเท่าเทียมของประชาชน นะครับ ในว่าในเรื่องของกฎหมายก็ดี รวมถึง การให้สร้างความ เท่าเทียมกันในด้านเศรษฐกิจต่อไปนะครับ แม้แต่ ขณะนี้เราก็พยายามจะชี้แจงว่า ทางพรรครวมทั้งรัฐบาลถูกโจมตีแม้แต่ตัวท่านนายกเองนะครับ ถูกกล่าวหาถูกโจมตีมากมายในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก แม้กระทั่งเรื่องแฮกเกอร์ ที่ไป โพสต์ข้อความใน ที่สำนักนายกนะครับ ซึ่งปรากฏเป็นข่าวก็ไม่ทำให้ทางพรรคเพื่อไทยรวมทั้งนายกยิ่งลักษณ์และรัฐบาลเสียสมาธินะครับ เราก็จะทำเพื่อประชาชนจากโพลที่สำรวจก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าวันนี้ พรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลรวมทั้งนายกยิ่งลักษณ์ที่เป็นผู้นำฝ่ายบริหารนะครับ ก็ยัง เดินหน้าและก็ได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนนะครับ และที่สำคัญ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ ก็ยังไม่ท้อแท้นะครับ ก็ทำหน้าที่ต่อไป ไม่มีการที่จะมีการยุบสภาหรือปรับครม.ตามที่เป็นข่าว นี่คือเราจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจหลังจากเดินสาย ก็จะ นำ ความคิดโดยเฉพาะการสร้างสังคม ให้ มีหลักนิติธรรม นิติรัฐ และก็สร้างประเทศให้มีความรุ่งเรือง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามาพูดคุยกัน และก็จะเดินหน้าต่อไปในการที่จะทำเวทีเพื่อไทยเพื่ออนาคตประเทศไทยนะครับ